อันนี้นะคะรวมตัวที่มอเพื่อออกเดินทางไป survey วัดป่าปฐมชัย
อันนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่วัดป่าปฐมชัย
เดินทางมาถึงวัดป่าปฐมชัยแล้วนะคะ อันนี้กำลังพูดคุยกับหลวงพี่บาสเพื่อขออนุญาต survey วัดและมาช่วยจิตอาสากฐินในวันพรุ่งนี้
อันนี้กำลังเดินสำรวจวัดนะคะ
อันนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด 6 คนนะคะ
อันนี้นะคะกำลังจัดสถานที่ในการทอดกฐินในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นะคะ survey เสร็จแล้วนะคะ นี่คือ เจ้าโอ๊ต ไปกันต่อวันที่ 2 ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงงานทอดกฐินวัดป่าปฐมชัยแล้วนะคะ
นี่นะคะเพื่อนเราค่ะ
อันนี้นะคะเรากำลังเดินทางเข้าไปหาหลวงพี่บาสนะคะ
ตอนนี้นะคะหลวงพี่บาสกำลังติดภารกิจฉันอาหารเพลนะคะ พวกเราก็เลยออกมาหาอะไรรับประทานค่ะ
เขาบอกว่ามาวัดยายหญิง
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในศาลาทอดกฐินค่ะ
5 อัน ไว้เตรียมถวายพระที่เหลือก็เดี๋ยวแจกกันได้เลยขนมก็กลับโรงเรียนไปนะ
หลวงปู่นะคะมีได้ทั้งบุญแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจนะคะได้ต่อไปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะในวันนี้ของที่ระลึกนะคะนั่นก็คือกระเป๋านะคะจากหลวงปู่ทรงมาร่วมทำบุญกับทางวัดของเราในวันนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังกราบไหว้พระอาจารย์อธิการจิรชัยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
อันนี้นะคะกำลังถวายผ้าไตรจีวรค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนเรากำลังอาสาเอารถคุณป้าขึ้นนะคะ
ตอนนี้นะคะเราทำจิตอาสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับหอค่ะ ไป เอาไปไปยกไป
สนิท